ตอนนี้มันอยู่ที่ประเทศอิตาลีค่ะ นี่โอ้โห อิตาลีนี่หนาวแต่ว่าแดดแรงใช่ย่อยนะคะ แต่ว่ามินก็หาได้กลัวไม่นะคะ นี่ iCON Face Universal Sunscreen ค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะใช่เอา
เอออากาศหนาวแต่ไม่น่าเชื่อว่าแดดแรงเนาะ
ไม่สนใจคนรีวิวเลยเนาะ
เอารีบไปเหรอเฮ้ยขอโทษขอโทษ
<laughs> ยังไม่ได้ทาลืมเอามาเหรอคะ
เอามาแต่ว่ามันต้องเติมแล้วไง3 ชั่วโมงแล้วแดดมันแรงลมมันแรงแล้วนี่มาทำอะไรที่เชียงใหม่จ๊ะ
โอเค ใช้ ไม่ใช่นี่มันประตูไม่ใช่ค่ะนี่มันประตูที่อิตาลีเลย
เอานี่ไม่ใช่ประตูท่าแพเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อนี่อิตาลีแล้วเหรอ
อิตาลีแล้วค่ะ
อ๋อนี่ผมอะไม่ต้องกระจกยืมได้นะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนเติมนะครับ3 ชั่วโมงเติมทีอากาศหนาวแบบนี้มันแห้งมากเลยแล้วก็โอ้โหใครจะเชื่อว่าอากาศหนาวแต่ว่าแดดแบบแรงสุดๆนะเติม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  นี่ไงเสร็จแล้วหน้าเลยมาดูหน่อยดิมันเป็นคราบหรือเปล่า
อ่ะไม่เป็นไม่เป็นเลยค่ะเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่เป็นเลยไม่เป็นเลย
โอเค
ต้องตบตบต้องตบตบ